เอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังนาทิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลัง ภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะ ปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุ ยาโมเรสายานัง ทิวัต เอวัง วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเก ทะเลอภิเสเกสัพพะโหธา กัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะนิทิเตทักขิณานิกตวานรปันตาเทปะทักขิเน โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทะติสุนังคาตังสุมังคลังสุขโนสุภโหโตจัตุยิทังธรรมจาริสุปทักขิณังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะนิทิเตปะทักขิณานิกตวานรปันตาเทปะทักขิเน โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหติจยาสุจยมังคะเล เสปะทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปะโมทะติสุนัขตังสุมังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังมโนกัมมังปะนิ ทินานิกตวานรปันตาเทปะทักขิเน ปะเจกานัง อังอรหันตานังเตเจนะรังหังปันธามิสัพพะโส
เป็นเวรเป็นกรรมก็ขอขอบพระคุณด้วยที่มาช่วยงานขอบคุณนะครับ พิธี